สวัสดีครับพี่น้องปองโกกพี่น้องปองปายมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพิ่น
อ้อมยางไปเมืองกองของขนาดอ้อม
คือเก่าเหมือนเดิม
ก็ได้ของ
นะครับ
อันนั้นจักบาทวะ
ให้พ่อพ่อน้องไปเบิ่งแล้วเรียกเป็น
เออ
ซื้อไปสองร้อย
นะครับเอาของน้อยๆรุ่นรุ่นร้อยกว่าบาทก็ได้ดอก
อืมก็ถือขึ้นมากตัวซื้อไปสองร้อย
อัน เอาอย่างหลักวันนี้พากันสร้างเป้า
มีก๋วยจั๊บกับสุกี้
ฮะ
มีก๋วยจั๊บกับสุกี้
โอ้
มีก๋วยจั๊บกับสุกี้
เราไปจับเนี่ยค่ะแม่นำเลยเฮาเดี๋ยวนี้เขาแห่แล้ว
ขายสวยรวมล้วน
แมนเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันแห่โอ้ย
จะมาจะทางอื่นมาเนี่ย
มาตะบันแท่งค่ะ
ว่าการกุศลหรือมาหา
พอมึงไม่ค้านน้ำในเด้อไม่ค้าน
ไม่คาด
ไม่ขั้น
มาทำการกุศลหรือมา
พี่น้องโอ้ยมือนี้มา
หมูหนูมาเห็ดอ่าหน่วยเปรี้ยวเคลื่อนที่ค่ะ
เจ๊
บ่ว่าจะเป็นบอกสมบอกเสียวเนี่ยเสียหาเป็นคนกินฟรีน้ำทางเลย
ลงท่านลงท่าน นี่
มีเกียวให้พร้อมให้จำพร้อมเรียบร้อย
เออ
แต่เมืองในเปียงบอกม่วงมันเน่าเฮาเน่าโฮมันน่ะเต็มกระตาอยู่
เอางอกหาวหาว
นี่ครับพี่น้องมามามากินข้าวน้ำกันมื้อนี้
เป็นสาม
ลงเลยแล้วทีแม่
บ่แล้ว
ที่
อืมนี่มันหยังนี่หมาเด้อน่ะนะกัดมึงเด้อนั่น
โอ้โหตอนนี้บ่ายก็ได้เลยของแขก
อย่าไปบายมันเด้อ
มันอันตุงเงินตุงเงิน
ไปไปไป
ที่บอกของแปลกขึ้นมาแม่
อย่าไปหาเลียท้องเขารวยๆอยู่หามัน
โอ้ย มา
มาเร็ว
ไปแล้วพี่น้องคุณอื้อ
แกแล้วตายเลยเจ็บด้วย
ก็แบกง่ายเนาะมันก็ได้
เห็นว่าของเกี่ยวกันที่
เออ เราง่วงแล้วมาแม่งเยียกว่าดีเนาะ
ก็มาแห่ตะเวนแท้
พี่น้อง เอา
ว่าเพื่อไปซื้อทำกันเนาะ
ขบวน กระโจนขบวนไก่
ทำแต่สร้างเป็นมาได้มาได้ค่ะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ไม่กินข้าวก่อนนะครับ โอ้ยแต่ถ้าบ่ถ้าบ่แม่นบุญบังไฟนี่ก็เจ้างงได้แม่
โอ้ อืม
อีหยีกชุ่มนี่วะ
สวัสดี 94 ท่านจ้า เป็นตะมวนเด้อค่ะ มวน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 บุญมาเอาบุญน้ำกัน สวัสดีจ้าไงจันหอมมังเลยเนาะแม่โมขอบคุณนะคะสำหรับ
นี่ครับพี่น้อง
ค่าอาหารในคำนี้
ตอนนี้มา กินข้าวก่อน
ไม่ได้กินข้าวดอก กินก๋วยจับ
อืมกินก๋วยจับนี่บรรยากาศ โอ้ยฮ้อนเอานะครับพี่น้องครับ นี่
คันกินฟรีสิโฆษณาอยู่
อืมเออ นั่นโอ้ย นี่เด้ไปสู้
พวกบอกห่วงเฮือมพะนามันอยู่ทั้งรถอีกเต็มรถคันหนึ่งอยู่บอกห่วงเฮือมก็ได้
โอ้กินก๋วยจั๊บเผ็ดๆร้อนๆ
อืม
จับกินนั่น
โอ้มันไม่หอดซับหนา
บ่ซ้ำนะบ่ได้แม่หน้ายื้อพี่น้อง
อ้าชะออนหมาถึงมันนอนตากแดดมั้งเลย
เอ้ย
หมาเจ้า
เฮ้ยบ่ฮ้อนบ่เท้า
เยี่ยมผัวฝรั่งเจ้าผัวฝรั่ง
ป้าโธ่โอ้นี่พี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจมาเด้อ
เดี๋ยวว่าถ้าได้กินฟรีอยู่กินฟรีเขาจังกันโฆษณา
ห่วย
อืม
เพิ่นก็สิเฮ็ดให้พิเศษแม่แม่
ที่
แม่ถึงมันบ่ฟรีก็พิเศษเด้
อยู่โกสุมค่ะเส้นทางไปเสี่ยงยื่นค่ะ
โอ้
เลี้ยวมาจากสามแยกเอ่อ
สามแยก
สามแยก
เออ
สามแยก ตลาดของผมมันพูดต้ลาดอ่าบ้านโนนหอเขาว่า
โอ เออเออเออ
บ้านโนนหอ
อืม
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหมักใหญ่ร้านก๋วยจับร้านหมักใหญ่สุกี้ก๋วยจับ
ก๋วยจับก๋วยจับ อืม
ก๋วยจับไม่เจยพันว่า
ฮะ
ก๋วยจับไม่เจย
ไม่ใช่เอาไม่ใช่เพชรลำ
คนละเจย
เฮ้
เออเจยนี่
มันไม่ใช่เพชรลำเพิ่นโอ้ยนี่พี่น้อง
กินได้เด้อค่ะ มาทางโกสุมเด้อพี่น้องเด้อร้านค้าเพิ่นเปิดทุก 24 ชั่วโมง
โอ้
ปานเซเว่น
เอาอีหลีเวลาขี่รถไกลไปไกลมาดึกๆเพิ่นก็เปิด
มันคือหู
เอาแต่กี้ไปเบิ่งหมอลำนี่แวะมากินร้านเราตลอดเด้
โอ้ยอย่าคุย
อีหลี
เพิ่นเปิดฮอดสะอันเที่ยงคืนเพิ่น
แม่น
เปิดฮอดที่ทุ่ม
แม่น
ห้าทุ่มเออเที่ยงฮอดที่ทุ่ม
เออ
โอ้
บ่ข่อยไม่กินรัวไม่กินรัวตัวเราสิตั้งข้างนอกก็มี
เต้
แม่น
เป็นโตลุงเวลาบัดตี
ตัวลุง
อืมเอาแซ่บบ่แซ่บมื้อนี้แมวสมอสิซีมเมืองซะก่อน
เออเออนี่ครับพี่น้องบรรยากาศ โอ้ยคักคักคักถือว่ามาเอาบุญน้ำกันนะครับพี่น้อง
เจ้ามากกว่าโรงพยาบาลเป็นเจ็บที่บ้านคันโก
เจียซื้อบัน
ฮะเจ๊ยังก่อนแม่
มันมีมีเจ็บ
โอ้
สวัสดีค่ะ คุณแม่โม
นี่ครับพี่น้อง เราเห็นจังซี่เราก็คือ คือคือบุคลากรผู้หนึ่งอยู่เด้แต่ว่าคือเกียรติสุบันว่าซั่น
นี่คือ
เออ
คือกระป๋อเขามาแล้วจ้า มาแล้ว ช่วยจับช่วยจับ
ช่วยจับมาแล้วพี่น้องมาเบิ่ง
โอ้ยปากเลยสีเศร้าแดง
อืม
แหมให้ห่อนให้กินของห่อน
ปา ดเบิ่งเพิ่นแถมให้เลยบาดเหนียว
ไม่ได้แถมหรอกตั้งแต่ซ้ำนี้
นั่น ปกติเพิ่นก็ซ้ำนี่อยู่แล้วพี่น้องได้หลายอีหลีพูดดอกนี่เพิ่นจะปอกไม้กินพร้อม
เอาน้ำแข็งมาใส่ในเพียง เอาว่ามีของจะพอ
เงินว่าพอร้อยห้าสิบรุ่นพี่มันง่ายโพดไม่
บ่ต้องบ่ต้องเอาก็ได้
ไม่คาดกับอันละร้อยโอ้ย
เออ
บ่อยากเขามานั่งน้ำพัดลมเนาะนี่พัดลมใหญ่อยู่ดิแต่ว่ามันแข็งอยู่ใน
อืม
เอาอันนี้ไป เอาความ
เที่ยวยัง
ของกับไม่ขั้นนั่นล่ะ
เอาเลยบอก
เออ
โอ้ยมันค้าก็จัง
นี่ครับพี่น้อง เอาสดกันพอ นั่น
โอ้ยมันก็มาห่อนครับเถอะละ
เอาอันนั่งว่าก๋วยจับเนาะมักเย็นกับน้ำแข็งใสกันตัว นี่อุ้ยโอ้
เออถามผู้คนอันนั้นเหรอ
ไม่หยังจ้า
เพราะว่าจะเป็นอยู่บ่อคองอะจะได้หลายอยู่บ่จะได้
อยากได้ยังเกาะ
คองอะจะได้
ของ
ของเอาหนึ่งค่ะ โอ้ยว่ามันเจียวให้โอ้ย
นี่ครับพี่น้องมามามาตรวจน้ำกัน
เอาของไปแต่ใช้เงิน
โอ้
จ้า
ได้ของอะไรใหญ่ใหญ่หน่วยพูดตามของไฟป่าอยู่ไปซื้อมามันก็เท่ยเดียวเขาได้ของน้อย
อื้อปากบ่เศร้าแดงนะติอ่าสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังมาพบปะกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศอยู่หน้างานให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้บ๊ายบายครับพี่น้องครับ
เอาเอาจ้า
นี่
จะไปหิวเขาวแต่ว่าเขาคือบ่
ขอบคุณครับ